สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ มาเบิ่งอีกค้างหมากถั่วของเอมาดามเพิ่นนะคะนี่ เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม มันสิบ่เห็นเพราะว่าไอ้เพิ่นเอาเป็นไอ้ด้ายสีม่วงนะคะท่านผู้ชมแต่ละแถวนี่ นี่นะคะนี่ ทำไอ้ค้างแบบง่ายๆค่ะ ค้างหมากถั่วแบบง่ายๆค่ะ อันนี้เป็นเชือกนะคะนี่ เชือกสีม่วงค่ะ มันก็เลยบ่บ่เห็นปานใดถ้าเห็นเอาเอาสีขาวเฮ็ดมันอาจสีชัดกว่านี้นะคะท่านผู้ชม เพิ่นทำเสร็จหมดแล้วนะคะนี่แต่แต่ละล็อกแต่ละล็อกนะคะ สีดำนะคะท่านผู้ชมเนี่ย เชือกเป็นสีดำค่ะเนี่ย เชือกเป็นสีดำค่ะ นะคะนี่ล็อกนี้ก็จวนจะเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะนี่ ติดตามต่อเลยนะคะนี่เสร็จหมดแล้วนะคะเบิ่งนี่เบิ่งเพียจะให้เบิ่งนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เชือกเพิ่นค่ะ เชือกสีม่วงนะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นไม้ปักแบบ เป็นงามเป็นงามเป็นงามแล้วเอาเชือกไอ้คลึงเลยค่ะท่านผู้ชม แถวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่เสร็จแล้วทำค้างถั่วแบบง่ายๆค่ะ ประหยัดประหยัดแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านเฮาค่ะ แบบไทโซบ้านเฮาหน่อยค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะคะนี่ นะคะนี่ ต้นถั่วเพิ่นกะ งามแล้วค่ะท่านผู้ชม งามเพิ่นใส่ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยเพิ่นใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมเพิ่นใส่ปุ๋ยอีขี้หมูเฮานี่แหละค่ะ งามค่ะ สวยขนาดเลยท่านผู้ชม นะคะ คลึงเสร็จหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมค้างถั่ว วิธีทำค้างถั่วแบบง่ายๆค่ะ แบบสไตล์บ้านๆชนบทเราค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ เสร็จแล้วนะคะเพิ่นทำเสร็จแล้ว ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนล ด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามแม่เพรียว ชาแนล ด้วยนะคะ